ครับ สวัสดีครับ sale ตั้มพามาดู Toyota Fortuner นะครับผมเครื่อง สองจุดสี่ ตัวนี้ตัว โฟร์ Wheel ขับ สี่ นะครับ ปี สองพันสิบเก้า sale ตั้มเปิดราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมคุณลูกค้า คุณลูกค้ามองหาตัว Fortuner เครื่อง สองจุดสี่ ตัวขับ สี่ อยู่นะครับผม อยากแนะนำให้นะครับผม ล็อตนี้เข้ามา สอง คันนะครับผมคุณลูกค้า ราคาเดิม แปดแสนหกหมื่น sale ตั้มเปิดราคาไปเลยครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้เรียกมาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น นะครับผมคุณลูกค้า เบาะไม่ช้ำนะครับผมคุณลูกค้าเบาะไม่ช้ำเลย เดี๋ยว sale ตั้มพาดูนะครับ ขับสี่นะครับผมคุณลูกค้า สวยๆเลยเผื่อคุณลูกค้าสนใจ ดูสักคันนะครับผมขับสี่เลยคุณลูกค้า เดี๋ยว sale ตั้มพาดูเลขไมล์คันนี้นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับผมคุณลูกค้า sale ตั้มดูรถให้แล้วนะครับ รถสวยนะครับผมคุณลูกค้ารถสวยนะครับ สนใจก็ทักทายกันได้นะครับผมคุณลูกค้าครับ ทักทายกันได้นะครับ กับราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมคุณลูกค้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ รถเริ่มโล่งแล้วนะครับคุณลูกค้า ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ